หัวกระสุนขายาวพี่น้อง
<laughs> กระสุนยาว
หุ่นมาบู๊
แหลมๆเลยครับพี่น้อง
บู๊ หุ่นนะ ขายาวขนาดเลยพี่น้อง
ตัวนี้แห้งคักบัน
มากระตายแต่มัน ใส่ตัวนั้น ตัวนี้แห้งคักกว่านี้
หลุนหัวแหลมแต่ว่าขายาวครับพี่น้อง
แม่น อู้ ดูนะ
โอ้ยงามแห้งครับจุ่มนี่ นี่ครับพี่น้อง เอาจิ้มเอาก่อน
พี่น้องเอ้ย
อุ้ย หัวกระสุนขายาว
คุณนะ
คักคักคัก จุ่มนี่งามแห้งครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้องมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงอยู่ในป่าเด้อครับพี่น้อง ได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกครับผมก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับ มาลุ้นนำกันครับว่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้แลงนี้ คลิปนี้ก็อาจสิได้ลงเป็นมื้ออื่นเช้าเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วครับผมจักสิได้โง่เมื่อยามใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าหมานบ่มื้อนี้ไปกันครับ แม่น้ำมุ่นพอแล้วเด้อครับพี่น้อง โอ้นี่หัวดำๆในเงาไหม
จุ่มแรกพี่น้อง
เอาได้บ่ล่ะ
อะไร บ่ฮู้ว่าสิหมานส่ำใดพี่น้อง
เห็ดปวกเขาดอเด้อครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
บางคนเอิ้นเห็ดปวกจิกครับ
เห็ดปวกหัวดำก็ว่านั่นล่ะ
กันอีกแบบหนึ่งก็ปวกน้ำแกงครับผม มืดแซวแล้ว แต่ว่า ก็เห็นจุ่มแรกแล้วครับพี่น้องครับลุ้นนำกันครับมื้อนี้แรงนี่ คลิปนี้ก็อาจจะได้ลงให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อเช้าพุ่นล่ะครับผม เห็นอีกอยู่บ่
มีอีกค่ะ
เหมือนว่าอยู่ทางผลมีอีกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับอยู่ใกล้ๆกันครับผม ดอกกำลังงามบาน
กำลังงะพี่น้อง
บานเมื่อวานนี่ก็มีเนาะ
แม่นค่ะ
บานมื้อนี้ก็มีเมื่อวานก็มี ปุ่นนี้ครับพี่น้อง เอา อาจสิถ่ายบ่ถนัดปานใดเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้เงาไม้ครับ
นี่ทางนี้
ระวังมดเด้อนี่ มดดำๆ
ไป พูนพูนทาง
เอาเลย พออีกเยื้องๆกันลงมาครับพี่น้อง เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เพิ่นออกเป็นสายเป็นแถวไปเด้อครับพี่น้องครับ แม่น้ำมนต์ได้ใส่ไฟแล้วครับผม เพราะว่าเริ่มมืดแล้วครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ตอนนี้ก็น่าสิประมาณ
6 โมงกว่าครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ เกือบ6 โมงแล้วล่ะ 6 โมงกว่าๆ
นี่อีกหัวแหลมๆครับพี่น้อง โอ้ อยู่ใต้ใบตองก็มีด้วยนะ เปิดเบิ่งได้ นั่นแหละ
ขาเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดพี่น้อง
แม่นครับ เพราะว่าพื้นซุ่มแฮง ดอกนี้เอาเองก็แล้วกัน เอาเก็บเลย พ้ออีกเด้อครับพี่น้อง ย่างวกไปวนมาก็อยู่บริเวณใกล้ๆกันนี่แหละครับ แต่ว่ารุ่นหัวแหลมรุ่นหัวกระสุนยังบ่ทันพ้อเนาะ
แม่นค่ะ
พ้อแต่รุ่นเพิ่นบานครับพี่น้อง
บานกับบานใหม่เด้อพี่น้อง
อยู่ข้างหน้าพ่อน้ำมนต์อีก นี่
เอาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะสิเหยียบ
แกงก็ดี ผัดก็ได้ครับพี่น้อง นี่อีกครับ เริ่มแล้วเด้อครับพี่น้อง หมายป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวสิว่าบ่บอกกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดที่พอฮู้ป่าฮู้แหล่งก็มาหาได้ครับพี่น้องครับ เทื่อหมานครับผม นี่อีกครับพี่น้อง จุ่มที่ว่าบ่แม่นตัวนี้เด้อครับพี่น้อง อันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับผม จุ่มที่ว่าเนี่ย อยู่ทางซ้ายครับ อยู่ทางซ้าย ขยับมาครับพี่น้อง นี่จุ่มอีหลีครับพี่น้อง นี่นะ
โอ้ย งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นจุ่มอีหลีครับ บ่ได้ตั๋ว <laughs> เอาดึงเอาเลย ปวกเขาดอ ปวกจิกครับผม
รอบแรกของปี 68 เนาะพ่อ
แม่นครับ รอบแรกครับผม แต่ว่าก็เห็นบางช่องเพิ่นก็ได้เก็บไปแน่แล้วล่ะครับ
แม่นค่ะ
แต่ว่าสำหรับผมกับแม่น้ำมนต์ คุณแม่เพิ่นมาหางัวหาควาย เพิ่นเก็บเมือ ก็เลยพากันมาแบบค่ำๆมืดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ไปลุ้นกันอีกครับพี่น้อง พ้ออีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ระวังมดแน่เด้อ มดดำๆกัดเจ็บเด้อนะ เห็นไว้อีกอยู่จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง พ่อน้ำมนต์ตั้งกะต่าไว้แล้ว
ขออนุญาตเก็บจังซี่พี่น้อง ดึงจังซี่
ดึงเอาเลย จิ้มขาบ่ได้ดอก
ขาเพิ่น
ขาข้างล่างเปื่อยครับ
เปื่อยค่ะ
มาพี่น้องมา อีกจุ่มหนึ่งครับ
มา
พ้ออีกแล้วบ่
พ้ออีกแล้วนะ นั่งถ่าเลยนี่
อุ้ย นั่งถ่า พ่อแม่นเพิ่นนั่งถ่ากวักมือไวๆ รุ่นบานใหม่เด้อครับพี่น้อง บานแข็งๆ ครับผม
คันแม่นเห็นมื้อเช้าคือสิยังจุ่มๆ อยู่เนาะ
แม่นครับ เบิ่งพี่น้อง บานสดบานใหม่ครับ
ยังแข็งอยู่เด้อพี่น้อง อันใดชำรุดแน่ก็บ่เอา
อันใดมันเปื่อยก็ถิ่มไว้นี่แหละครับพี่น้อง มันเป็นเชื้อต่อไปครับ คันแม่นมื้อวานคือสิเป็นดำๆ เป็นลูกกระสุนแหละครับพี่น้อง คันรุ่นนั้นก็หายากเด้อครับผม <laughs> สำหรับ FC ทางไกลทางไกลอยากลองมาหาก็มาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับท่านใดฮู้ป่า คันท่านใดบ่ฮู้ป่าก็บ่อยากแนะนำปานใดเด้อครับพี่น้อง อย่าหลงป่าครับผม แล้วแต่ผู้หมานครับเรื่องแนวนี้เนาะ บางท่านมาก็อาจสิได้หรือบ่ได้ ก็แล้วแต่ความหมานครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าพ่อน้ำมนต์ตั๋วมาอีก ไปครับผม นี่ครับพี่น้องครับ
จุ่มนี่อาจสิยาวแน่เด้อพี่น้อง
นี่ครับ จุ่มนี่ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ตรงนั้นก็แม่นเด้อครับพี่น้อง เป็นขาวๆ อยู่พุ้น แต่ว่าย่างไวบ่ได้ ย้านเหยียบเพิ่นครับพี่น้อง เอาจุ่มนี้ก่อน
เพิ่นเกิดนำกัน ก็ได้พอนะมัน
เก็บนำเพิ่นก่อนจักดอก เอาคือดึงบ่ขึ้น
บางดอกก็แน่นอยู่ ดินแน่น ดินแน่น
เหลือครึ่งหนึ่ง เอา พออีกพี่น้อง เอาต้นนี้ก่อนก็ได้ ดึงเอาโลด เป็นตาเปื่อยเลยล่ะขาเพิ่น
ได้
<laughs> ดึงได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
ราชินีเห็ด เห็ดปวก เห็ดโคน แซ่บก็แม่นเพิ่น ราคาแพงก็แม่นเพิ่นครับพี่น้อง แม่นเบิดบ่นะ
แม่น
ตูนๆ นะ
แม่น
โอ้ย ใบตองทับเพิ่นไว้ครับพี่น้อง แต่ว่ายามกลางคืนนี่คันส่องไฟเพิ่นสิสะท้อนแสงเด้อครับ ขาเพิ่นมันสิเหลื่อมๆ ขาวๆ ครับผม เดี๋ยวมืดๆ กว่านี้คันเห็นอีกสิส่องให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสะท้อนแสงแนวใดครับ งาไม้ทับกับอันนั้นเนาะ
เออ นะ
พาพี่น้องเก็บดอกนี้กันใกล้ๆ นี่ นี่ หัวแหลมๆ ขาขาวๆ อีกจุ่มหนึ่งใกล้ๆ กันครับพี่น้อง ดึงเอาเลยแม่น้ำมัน บ่ต้องไปจิ้มไปงัดเพิ่นดอก คือสิบ่ได้งัดดอก เพราะว่าขาเพิ่นเปื่อยแล้ว ขาข้างล่างเพิ่นเปื่อยนะครับพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ เป็นจั่งใดนี่ โอ้ จุ่มหนึ่งพุ่นตัวนี้ ดีดีครับ <laughs> ใบตองทับไว้ครับพี่น้อง เออ ตัวนั้นมันดอกใหญ่ดอกยาว เบิ่งกันยาวๆ ครับพี่น้อง จุ่มใหญ่แฮง
นี่ก็แม่นตัวนี้ แม่นเลย
เห็นคุณแม่เอาลงเมือเคิ่งถุงใหญ่ ถุง 8 คูณ 16 นี่แหละครับพี่น้อง อดบ่ได้ มาซะก่อน <laughs> ย่านนอนบ่หลับครับพี่น้อง
โอ้ย คันบ่ได้มานอนบ่หลับอีหลีเด้อพี่น้อง ของเห็ดกำลังออก
เห็ดกำลังออกกำลังโผล่ครับ ใบตองทับไว้พี่น้องเอ้ย ดอก
คันตัวใดอันอยู่ใต้ใบตองในขายาวแฮงพี่น้อง
แม่นครับ เพิ่นดันใบตองขึ้นมา
เบิ่งติล่ะ ปวกเพิ่นเข้ากิน
เป็นจั่งใดตอนนี้คือขายาว
เบิ่งติล่ะ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง
เออ
มันคันจ่อง ตัวนั้นก็แม่นเด้ ตุนๆ ติงแฮงก็บ่ได้ครับพี่น้อง ย่านเห็ดมุ่น
แม่นอีหลี
แม่นอีหลี อ้อมไปเอา นึกว่าสิได้งัดกันเนี่ย บ่ได้งัดครับพี่น้อง เพราะว่าขาเพิ่น พื้นที่มันซุ่มชื้น แล้วมันก็ขาเปื่อยครับข้างล่าง คันซั่นงัดเป็นงัดแหละครับ เบิดแล้วบ่ ไปพี่น้องหาเบิ่งอีกครับผม นั่นเด้อครับพี่น้อง เห็ดปวกพ้ออีกครับ ตรงไฟผมนะครับพี่น้อง ขาเพิ่นสิสะท้อนแสงแบบนี้แหละครับพี่น้อง ในกล้องอาจสิบ่ปานใดครับ แต่ว่าถืกไฟนี่สะท้อนแสงเป็นขาวๆ เหลื่อมๆ ครับผม ทางพุ้นก็มีเด้ คือจั่งเหลื่อมๆ อยู่ มาเอาตัวเหลื่อมๆ ใกล้ๆ นี่ก่อน เอา หยุมซอยกันบัด
เก็บเลยเด้
เก็บตัว พาพี่น้องมาเก็บ <laughs> เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ แม่น้ำมนต์เองอยากเก็บ นึกว่าสิบ่หมานครับพี่น้อง คันบ่หมานคืนนี้ มื้ออื่นเช้ามีซ้ำกันละครับผม เอ้า มื้อแลงนี่ก็ทั้งสิเฮ็ดเวียก ทั้งสิคิดฮอดเห็ดเด้อครับพี่น้องครับ อ้าว เก็บเลย หยุมครับพี่น้อง เอา พ้ออีกครับพี่น้อง
จุ่มห่างๆ กันพี่น้อง
ให้แม่น้ำมนต์เก็บหม่องหั้น เดี๋ยวเรามาเก็บหม่องนี้กันครับพี่น้อง
ดึงออก
แสดงว่าขาเพิ่นบ่ค่อยเปื่อยเด้นี่แถว ก็พอดึงได้อยู่ นี่ครับพี่น้อง สามดอกคือกันครับ แต่ว่าดอกสวยๆ ครับผม นี่แหละครับ คันเพิ่นถืกแสงไฟเพิ่นสิเหลื่อมๆ สะท้อนแบบนี้ครับ ขาเพิ่นสิขาวๆ เหลื่อมๆ ครับผม ยามกลางคืน เห็นง่ายครับพี่น้องครับ พ้ออีกครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่แม่นจุ่มใหญ่เด้อครับผม ดอกงามอยู่ครับ มีอีกอยู่ครับข้างหลังครับพี่น้อง พุ้นครับ หม่องผมตั้งกะต่าเห็ดไว้พุ้นครับผม ออกห่างๆ ครับโซนนี้ แม่น้ำมนต์พ้ออีกครับพี่น้อง อยู่ใต้ขอนเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> เอา เก็บซอยกันครับ เพราะว่าขอนไม้ขั้นกลางครับพี่น้อง จักจั่นใหญ่กับฮ้อง คือว่า
สัญญาณนะ
สัญญาณแห่งความมืด หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นแมงกะเลครับพี่น้อง คันเป็นว่าเป็นภาษาเข้าใจง่ายก็คือจักจั่นใหญ่แหละครับพี่น้อง
โอ้ย
แน่นคักเนาะทางนี้เนาะ
ฮะ
ขาเพิ่นบ่ค่อยเปื่อยทาง
ขายาก
ดึงบ่ค่อยขึ้นครับพี่น้อง โอ้ สัญญาณแห่งความมืด เอ้า จิ้มเอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ เข้าไปบ่ได้
ไปบ่ได้บ่ อุ้ย ขาเพิ่น <laughs> มาปวดแท้
ไม่ต้องเป็นน้าแบบนั้นละ
โอ้นั่น โอ้ย หมวกหลุดแล้ว ก็สร้างกินแซ่บคือเก่า
น่ะ
คือสิมีส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ไปครับผม โอ้ย แม่น้ำมนต์ตาดีอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่ มีแต่รุ่นหัวกระสุน เอาตัวนั้นก่อนคัน
หัวกระสุนขายาวพี่น้อง
<laughs> กระสุนยาว
หุ่นน่ะ บู๊
แหลมๆ เลยครับพี่น้อง
บู๊ หุ่นน่ะ ขายาวขนาดเลยพี่น้อง
ตัวนี้แฮงคักบัด
มากระต่ายตัวมัน ใส่ตัวนั้น ตัวนี้แฮงคักกว่านี้
รุ่นหัวแหลมแต่ว่าขายาวครับพี่น้อง
แม่น อู้ นี่นะ
โอ้ย งามแฮงครับจุ่มนี่
อู้ พี่น้อง
ยังบ่เบิดเด้อครับพี่น้อง ยังมีอีกอยู่ครับ แม่น้ำมนต์เห็นไว้อีกอยู่ครับผม ไปครับ แม่น้ำมนต์พ้ออีกครับพี่น้อง
อุ้ย
ป๊าด มาขายาวแท้ เป็นคืบเลยครับพี่น้อง มาโซนนี้ขาบ่ค่อยเปื่อยเนาะ
แม่นค่ะ
อุ้ย งามๆ ครับผม เหมือนว่าแม่น้ำมนต์เพิ่นเห็นแบบรุ่นหัวกระสุนอีกเด้อครับพี่น้อง จะไปเปิดใบตองออกให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่ครับพี่น้อง เอาจิ้มเอาก่อน
อู้ พี่น้องเอ้ย
อุ้ย หัวกระสุนขายาว
คุณนะ
คักคักคัก จุ่มนี่งามแฮงครับพี่น้อง พอๆ กันกับจุ่มหันมาให้ถือมันกันนะ อุ้ย สะออนดอกเห็ดครับพี่น้องครับ ตัวนี้ขึ้นใต้ขอนไม้ครับพี่น้อง
โอ้ย
จังซั่นก็ขึ้นได้เนาะ
จักเพิ่นขึ้นได้จังไดบุ โอ้ย งาม
แต่ว่างามครับผม
ถือ ให้ถือ
ถือเบิ่งกัน หัวกระสุนอีกครับพี่น้อง
ยัง
กำลังสิย่างหนี
กำลังสิย่างเลย
ขาบักยาวหนึ่ง ย่างหนีพอดีมื้ออื่นบานเพอเวอร์
โอ้ ป๊าดงามแท้พี่น้องเอ้ย โอ้
มา <laughs> แกงแซ่บๆนัวๆสดน้ำโกกโกกครับพี่น้องนั่นหล่นไปแล้ว พออีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ แนมยากครับบัดนี้ใบตองปิดเพิ่นไว้ <laughs>
ใบตองกันนะเติบเด้อพี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าขายาวเลยล่ะแต่ว่าบ่พ้นใบตองครับผม
แม่นค่ะ
สองจุ่ม แต่ว่าดอกก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ
ดอกกำลังงามพี่น้อง
อุ้ยสามดอกนี่คันบ่มีแนวกินขาเพิ่นคือสิบ่เห็น หอยกินขาเพิ่นครับพี่น้อง
ดำดำโลดพี่น้องเอ้ยพุ่น นี่อันตัวแมงกินขาเพิ่นนะ
แม่น้ำมนต์เห็นตัวนี้แหละครับ
นี่
คันซั่นก็บ่เห็นเนาะ
แม่น
<laughs> สามดอกนี่ละมั้งเอามา แบ่งกัน
<laughs> ดำอีหลีเหรอ
พออีกครับพี่น้องครับ
สองสามจุ่ม สี่จุ่ม
แม่นครับนี่อีกครับ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งก่อน
ข้างพ่อน้ำมนต์ ปาดขาเพิ่น
โอ้ คุณน่ะ
<laughs> ยาวเป็นคืบครับพี่น้อง
คุณน่ะ
คันยามกลางเว้นคือสิ เห็นง่ายกว่านี้เนาะ คันแม่น ดอกเพิ่นนั่นโผล่แห้งขนาดนี้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งพุ่น เก็บ
อุ้ยอิหยังล่ะหนามโอ้ย ตื่นเบิด
เก็บงามๆเลยพี่นะ
สายเพิ่นลงมาทางพี่ครับพี่น้องยาวลงมาในป่าหก เอาเก็บเลย
โอ้ยขายาว
คันแม่นบ่แม่นกลางคืนก็บ่เห็นเนาะมันบ่เหลื่อมเนาะ
คุณน่ะ แม่นค่ะ
มันสะท้อนแสงครับพี่น้องก็สิเห็น ข้อดีของ การมาเบิ่งยามกลางคืนครับ สำหรับเห็ดปวกเห็ดโคน จุ่มใหญ่เติบเด้อ เอาช่วยกันช่วยกัน โอ้ยขางามเด้อครับพี่น้อง
ขายาว นี่อีก
ข้างนั้นก็มีบ่
ขามาเลยจังได๋ ใบตองเทิงๆ แม่นหมด
เอ้า งามๆ บ่แม่นดอกไม้ครับพี่น้อง น่าสิมีแต่รุ่นบานๆ ล่ะครับในจุ่มนี้ พ้ออีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ แนมยากครับ บัดนี้ใบตองปิดเพิ่นไว้
ใบตองก็หนาเติบ
แม่นครับ แต่ว่าขายาวเลยล่ะ แต่ว่าบ่พ้นใบตองครับผม
แม่นค่ะ
สองจุ่ม แต่ว่าดอกก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ
ดอกกำลังงามพี่น้อง
อีกแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าจุ่มนี่กระจัดกระจายกันเนาะ
แม่น
แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆ ครับ
มีแต่ดอกกำลังงามเลยจุ่มนี้พี่น้อง
เรียงกันหลายจุ่มเด้อครับพี่น้อง สำหรับในจุดนี้
โอ้ หมดก็พอหมด
นี่ก็แม่นครับพี่น้อง มีทั้งแบบบานใหม่ ทั้งแบบหัวกระสุน
อู้ ดอกนี้งามแท้
ป๊าด
อู้
ดึงได้อยู่บ่ นี่ครับพี่น้อง นี่แบบรุ่นหัวกระสุนครับพี่น้องครับ เอาจิ้มเอาก่อนนี่ อย่าเพิ่งเคลียร์มัน
พอสิเคลียร์แม่น <laughs> ย่านเหยียบหัวกระสุนแบบนี้จ้ะล่ะพี่น้อง เหยียบไปหลายดอกเลย
นี่เด้ ดอกหนึ่ง
ไหน เห็นบ่
บ่ทันได้งัดซ้ำดึงแล้ว
ส่ำใดส่ำนั้นจะว่าข้อยสิเห็นบ่
ม่วนนำเห็ด เว้าผิดเว้าถูก ขออภัยหลายๆ ครับพี่น้อง ตื่นเต้นม่วน เห็ดรอบแรกกับเห็ดปวก เบิ่งจุ่มนี่ เป็นดำๆ อยู่ <laughs> โอ้ย แมงอิหยัง แมงไม้ก็บินตอมไฟคือกันครับพี่น้อง โอ้ย รุ่นนี้รุ่นกำลังงาม
ดำๆ เลยพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง นี่ก็หัวกระสุนเด่น
น่ะ ข้อยบ่เห็นเลยล่ะพ่อ
นั่นแหล้วมันบ่ทันผล
เจ้าบ่บอก
ยังติดพื้นอยู่ มีอีกครับพี่น้อง
นี่พ่อ จังว่าบ่เห็น
นั่น มันก็สิได้เหยียบมนอุ้ยปุ้ยย้อนแบบนี้ติล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่
มันบ่ทันโผล่คักครับพี่น้องครับ
โอ้ เอา ไปเคลียร์นะ
เลี้ยงขึ้นไปเทิงนี่ก็มีอีกเด้อครับพี่น้อง พี่น้อง ขาขาวๆ ตัวนี้ก็แมงกินคือกัน โอ้ย มื้ออื่นที่เพิ่นสิขึ้นคักเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ขึ้นรุ่นนี่ ผมกับแม่น้ำมนต์กันย่างผ่านหลายเด้อล่ะครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เห็น เพิ่นบ่ทันพ่นใบตองครับ หัวกระสุนอีกแล้วครับพี่น้อง กำลังพ่นดินครับ
เอ้ย เกือบบูดศอกเด้นี่
เหยียบเอานี่ จะเกือบสิสอดหรือเห็ดสิมุน <laughs> เหลี่ยมแม่งครับพี่น้อง มีอีกเด้อครับ พ่อน้ำมนต์เห็นไว้อยู่ครับผม พอลุ้นหัวกระสุนอีกแล้วครับพี่น้อง กระสุนของแท้เลยบัดนี้
เอ้ย
<laughs> กระสุนหัวแหลม นี่ก็แม่น เอ้า นี่ดิ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เห็นไปเรื่อยเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนี้ก็
โอ้ย แมงกินเห็ดหักเบิดเลยแมงก็ได้
แมงกินหัวเพิ่นล่ะพี่น้อง
ได้บ่ล่ะ
โอ้
เอาขาน่ะ ขาน่ะหม่องแซ่บ พิจารณาว่าอันแตกขึ้นนี่แม่นบ่
เบ้ย
แม่นอีหลีครับพี่น้อง
เบิดเท่านั้น พุ่นนะพี่น้อง
กำลังมุดดินขึ้นมาครับพี่น้องครับ เอา ของเฮาแล้วนี่
โอ้ ถืกฮากไม้ใหญ่ข้างล่าง
นี่อีกครับพี่น้องครับ สอง นั่นก็สอง นี่ก็สอง เอา หัวกระสุน หัวกระสุนรุ่นนี้แนมยากครับพี่น้อง คันแม่นยามกลางเว็นก็แนมยากคือเก่าครับผม
ของเพิ่นดำเนาะพี่น้อง
อันที่เห็นนี่เพราะว่าเห็นดอกบานเพิ่นก็เลยหาเบิ่งข้างๆ ดึงได้อยู่บ่ ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องจอดรถแล้วเด้อครับพี่น้องครับ สองตาเค็งๆ ครับผม สำหรับความหมานในแลงนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง สุดยอดอยู่ครับ ดอกงามๆ ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากเอาความหมานให้พี่น้องเบิ่งก็สิได้พากันโง่โค้งกลับลงเมือบ้านแล้วครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ฝันดี มีเงินใช้สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ